กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเอาอาป่าลุงสุหมองสุบอนสุขูสุคน ภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องชะนีป่าเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้สิพาพี่น้องไปเนี่ย ไป ติดจักจั่นพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนบรรยากาศเนาะไปติดจักจั่นกับเด็กๆพี่น้องเอ้ยน้องแก้มบุ๋มน้องกิกกี้มาเด้อมาเด้อย่างตามไม้ไหม อืม ตอนนี้เด็กๆกำลังย่างพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุ
น้องเก๊กกี้น้องบุ๋มบี้
งสบายดีป่าลุง
จักสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาชมมารอลุ้นนำกันพี่น้อง ย่านแต่เด้ย่านแต่บ่ได้เด้ อ้าเป็ดป่าป่าเตี้ยคืองามแท้น่ะ นั่นน่ะ แม่ขาวหั่นน่ะ วีดวีดวีด
ถ้าถ้ามันเป็นบ่มีปีกเลยนะแม่ขาวได้นะ
อืม
ถ้ามันใหญ่มันเป็นแม่ขาว
อืม
ถ้ามันน้อยมันเป็นแม่ดอก
อืม น่าบักงามงาม กำลังย่างท่านผู้ชม คือบ่มีมันห้องเด้กิ๊ก
มันบ่ได้ฮะ
สิได้อีบ่คันมันบ่ห้อง
โอ้ยบ่มีนะ
เรียกว่าบ่ได้ บ้านซอกตายายพี่น้อง เพิ่นก็ต่อต่อไม้เฮือนครัวออกมา เด้ ต่อเฮือนครัวออกมาห้องน้ำเพิ่นก็ เอาแป้นแอมเอาห้องน้ำ นะพี่น้อง ก็พออยู่ พออยู่พอเศร้า เพิ่นต่อเฮือนไผ่ ต่อเฮือนครัวต่อไม้ออกมาพอได้ดังไผ่กินข้าว บ่นอนเพิ่นก็นอนอยู่เฮือน <coughs> อืม จักสิได้บ่ได้พี่น้อง มากับหลาน วันนี้หลานเพิ่นมาติดบ่วัน เมื่อในส่วนป่ามาติด อยู่ทางใดลูก ทางใดมันมีน่ะ ไม่ใส่ เฮ้ยกิกิคืออะไร กี้ ฮะ มันบ่ห้องบ่ เพราะฉะนั้นมันเบิดแล้วมันจะบ่ห้อง มาติดน้ำกันพี่น้องเอ๋ยว่าเฮาสิมานบ่ นี่ อุ้ย ติดแล้วบ่คือไปอ่ะน่ะ โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งติดแล้วบ่คือไปอย่างนี้ มันตั้งเฮาบ่มีแล้วบ่ โอ้ยนี่นี่ตัวหนึง นี่ตัวหนึง นี่ตัวหนึงนี่ตัวหนึง เอา เอามาเปลี่ยนบังตั้งลูกกิ๊กบุ๊ ไม่ใช่ตั้งไม่ใช่ไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ยกระปากกระติ้งก็ ตัง คิดอันใดกับไปพี่น้องเอ้ยกิ้วเอาตังก็จากบาท นี่อ่ะ สุดยอดเลยแบบนี้ ใส่ร้อยเบิ่งดู เบิ่งดูเบิ่งดู
เดี๋ยว นั่งกันแย่ปะลุง เชื่อเชื่อดูได้นี่ก็เลยได้โฟโต้ทำนั่นเอง
ไปเลยเลย นี่ได้แล้วจ้า อืม อันนี้สิเป็นตัวแม่พี่น้อง ตัวแม่หรือตัวผู้ อืมหาเอาตัวใหม่พี่น้อง ก็ได้ประมาณ หาไปเรื่อยๆพี่น้องเลย กิ๊กกี้ทั้งนั้นมีอยู่บ่ แถวใดมันหลายน่ะกิ๊ก
มีปลาลูกจักรจันทร์มีพิธีปลาลูก มีพิธีเขาก็ได้สามโตปลาลูก
โอ้ ติดแม่เลย อืม กิ๊กกี้ปลดลง กิ๊กกี้คือเห็นนะนี่วะ มึงเอากาวออกแม่
น่าคิดถึงว่าบินมาติดมาลูกเดี๋ยว สิจะเป็นแม่อันนี้ ที่มาออกนะ
<laughs> แกบุมจะติดแม่งอย่างเราไปเบิ่งนะ แม่งแบบว่าบ่แม่นห้องกินดอกยังแม่งอย่าง ติดไปเรื่อย อืม ได้พอปนอยู่แล้วเนี่ย อุ้ยจักจำมันอยู่ต่ำ จักมาเสร็จเมื่อน่ะบินตื่นแล้ว แต่คนตาบอดว่ามาหนึ่งกัน บ่มีคนตาดี
อู้ ไป บอลงเหรอ
แต่ไปติดอะไรอย่างบ่เบ้ยเบิ้งกูติดไปหัว
อาจารย์ต้นดำ
หาติดหาติดหาไว้ หาแนวไฟป้าแล้วปุ๊
ตัวเองแล้ว
เอาติดเอาเองเลย มาแนมหายบ่
นี่คือช่วงขนาดหมูมันยัง
โอ้ย
ไม่จะบินไปก่อนเขาเรื่องจะบอกเจ้า
อ๋อ มันแพ้แท้ โอ้ยหาเหลียวจนตาสี ทะลุนี่ยังบ่มี
บายดีป้าลุง
มันจะบุ้มได้จักโตหรือบอกปลาลูกแก
เดี๋ยวผมมันยังบ่ได้ประตูบ่ลุงยังศูนย์โตอยู่
คนได้สิได้จักเถอะ
โอ้ ต้องเอาไปอย่างว่าไฟ ฝนตกกะหลายน้ำน้ำไผ่ก็จนเต็มเลยปะลุงเลย มาติดจักจั่นปะลุงจักจั่นยังบ่ได้พอโตเลยจ้า เออหายส่งเลย เอาถ่ายจะเกิดมา ลงลงข้างล่างน่ะดูสิ
อ่อนสอน
ได้ก็เอาบ่ได้ก็ยัง
ปะปะปะเมื่อไปโรงเรียนปะ
ไปจ้าจ้าโอ้จะลง
แฟนเตาตู ที่คำบ่ได้ระวัง
มึงเอาไปใส่เฮาเอา ถือ บุ้มมึงบ่ได้ดอกจะเฮ็ด
บู
ยาหั่นน่ะ
<laughs> ฮิฮิว เป็นอะไรล่ะ โอ้ยกินกินขัน โอ้ไปเพื่อ ต้องหาพวกเงียนปั๊บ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 
เราเห็นเขาเอาใหม่ค่ะ
มันสิแม่ มาติดเมื่อหนามาติด โอ้ย อีบุ้มเลยอยากเป็นคนนั่นน่ะบ่ ก้าวน่ะมันไม่ได้ออกแล้วมันสิบอก
มันโบเมนกาวมันก็เบื่อแต่ว่าเสร็จ
ก็ติดผ่าติดแพ้ติดน้ำเอามาติดขึ้นติดมันกัน
อ้าวเจ้าว่ากาวเลยเนาะติดส่งมันก็เบื่อแล้ว มาดอนนี่ยังไข่แก
ถึงไหน
เขาเห็นเป็นแปดร้อยเก้าตัว
ว่านี่จะโต้ว่ะ
แบบพวกลายไปหาที่ป้ายค่ะ
บ่เสื้อ
ว่ามันจะบ่เสื่อ
ว่าไม่เสื้อเลย
มาม่าก็ไม่เคียงได้เศร้าโตเลย
โอ๊ย ติดมันก็บ่ถึงมันน่ะ
จะมี ลุงกำลังเสียบใหม่ๆ สบายดีป่ะลุง
เอากาวมาตั้มหรอวะ
กินยากกันลุงต้นหนึ่งน้ำเป็นซัก สามหนึ่งยังบ่ได้ สามหนึ่ง สามสามแบบอันนั้นต้นหนึ่งบินไปสุด กำลังเอาตังใส่กันเลย เอาใจเรียบร้อย อ้าว ฟังติดเกมเลย
เอายางมันมา
อุ้ย บินบ่
อืม จับตัวได้กับไปบืดเลย เห็นบอกกิ๊ก กิ๊กเห็นบอก ยายบุ้มเห็ดนะโอ้ โอ้ เอา ก็แล่นประยุทธ์ เอา ไปแบบประยุทธ์เลย ติดหัวป่าสะบุมเอ้ย อืม ยังคือจะบ่ได้ ติดปีกมันออกพี่น้อง ติดตัวกาวน่ะออก อืมป้าป้าป้าเงียนลูกหลานเมื่อเมื่อเมื่อก่อนเลยไว้ เมื่อก่อนเมื่อก่อนป้าไปหาหลังเสือหนังเสือตาไป โอ้ย โอ้เห็นเลยเลยเลย เห็นเลยเห็นเลยเห็นเลย
โอ้ยไปชอบเลยยัง
โอ้ยไปจ้อย
ฮะ
โอ้ย งานนี่ก็ต่ำเลย กินมือโลด
กุกกี้ได้หนึ่งตัวแล้วปะลุง
มามาปัดเสื้อ โอ้ยแบบนี้เปลืองกาวเลยสิค่ะ น้อง คลิปนี้เราก็ขอ ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเลย กล่าวคำว่าสบายดี อันนี้ก็ได้พ่อป่นพี่น้องเขาจะได้เมื่อพาลาไปโรงเรียนแล้ว